ดๆ หลงเหลืออยู่เลย หลังแต่งงานไม่นานก็เกิดเรื่องลือกันว่า สามีของเธอเป็นบุรุษผู้ไม่ได้มีรสนิยมรักต่างเพศทั่วไป กระนั้นคุณเดือนก็ไม่มีสิทธิ์จะปฏิเสธใดๆ เมื่อเธอจับได้ว่าสามีมีพฤติกรรมสนิทสนมกับชายบางคนเกินกว่าปกติ เธอก็ทำได้เพียงเก็บความคับแค้นไว้ในใจ โชคดีที่ครอบครัวทั้งสองฝ่ายยังต้องการรักษาหน้าตาในสังคม ไม่มีใครกล้าหย่าหรือก่อปัญหาต่อสาธารณะ ชีวิตของคุณเดือนดำเนินไปอย่างเงียบเหงา จนกระทั่งเย็นวันหนึ่ง เธอได้ไปดูคณะลิเกทรงสุวรรณพร้อมกับเพื่อนสนิท ตามคำเชิญในงานวัดใหญ่กลางเมืองละโว และนี่เองคือจุดเริ่มต้น เมื่อเธอได้เห็นมานพปรากฏกายในฉลองพระเอกลิเกสีขาวเงิน สวมมงกุฎแต่งประดับพลอยเทียมงดงาม พูดด้วยเสียงไพเราะราวเทพบุตร เหมือนนักดนตรีโหมโรงขึ้น บทเกี้ยวพาราณสีที่เขาขับร้องก็สะกดใจเธอให้หยุดนิ่ง คุณเดือนรู้สึกเหมือนหัวใจเต้นไม่เป็นจังหวะ ร่างกายร้อนผ่าว เธอแทบไม่ละสายตาจากเวทีนั้นตลอดทั้งคืน จนเพื่อนต้องสะกิดให้รู้ตัวว่านั่งอ้าปากหวอไม่หยุด เป็นครั้งแรกในชีวิตที่เธอรู้สึกคลั่งไคล้ต่อใครสักคนอย่างรุนแรง ยิ่งกว่าความชื่นชม แม้จะเคยมีชายหนุ่มหลายคนสนใจเธอมาแล้ว แต่ไม่มีใครจะทำให้หัวใจเธอสั่นไหวได้เหมือนภาพของมานพที่ฉายชัดในค่ำคืนนี้ หลังการแสดงจบลง คุณเดือนไม่รอช้า เธอรีบฝากซองเงินสมนาคุณให้กับคณะผู้จัด พร้อมทั้งขออนุญาตเข้ามาหามานพหลังเวที เธอพูดคุยกับเขาเล็กน้อยแค่ถามว่า เล่นได้ไพเราะมากเลยนะคะ สุดยอดจริงๆ ความจริงแล้วเธอนั้นอยากพูดมากกว่านี้ แต่ก็เกิดความประหม่า แต่ว่าความประทับใจนี้ฝังลึกจนเธอยอมทุ่มเทเงินทอง สนับสนุนคณะทรงสุวรรณเรื่อยมา ไม่กี่วันหลังจากนั้น คนในคณะก็เริ่มรับรู้ถึงการอยากเป็นแม่ยก คนใหม่ที่ใจกว้างแล้วก็กระเป๋าหนักมาก คุณเดือนมักจะนำขนมเครื่องดื่ม หรือแม้แต่อาหารมื้อพิเศษมาเลี้ยงกลุ่มนักดนตรีและเหล่านางเอกลิเก แต่ว่าจุดมุ่งหมายหลักคือเพื่อเข้ามาหามานพใกล้ชิดให้มากที่สุด ที่ใดที่คณะลิเกไปเปิดวิก เธอก็จะตามไปแบบไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อย จนมีคนแซวว่า นี่มันซาแซงชัดๆ เพราะเธอแสดงออกเกินขอบเขตของการเป็นแม่ยกทั่วไป ในโลก